นี่ แมว
เออแกนข้างในมันเอาไว้กินกับส้มตำ
นี่ไม่ เอ้ยไม่จับ
ตำไทยโคราชนี่ว่ะรอบเดียว
นี่แมว
ตำอะไรก็ตำ
ไอ้นี่ว่าเขาเว้ย บอกว่า นี่
อืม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 
นี่
เดี๋ยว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 มันไม่เสร็จ ของวันนี้หมดวันนี้อะมั้ง
ตดไปอืดท้อง
ขนม100หมดวันนี้แหละ
เหรอ
โอ้
เอาไปนู่นหกอันละคนเดียวอ่ะ
ไปจังหวะเนี่ย
ถ้ามันกินหมดก็ปู้
ป่านนี้กูรวยแล้วเดี๋ยวแก่กว่านี้
รวย รวยอะไรอ่ะ กินสักขนาดนี้อ่ะ
ขนาดน่ะถ้าไม่กินขนาดนี้ป่านนี้กูรวยแล้วอย่างนี้
แต่ก่อนซื้อเป็นลังก็หมดวันเดียว
เอาจะเอามีไม่เอาไอ้ นี่
เดี๋ยว
มาเกา
อาทิตย์หน้าถึงจะซื้อขนมมาให้ถุงนึงอะ
เอามันมา
เอาขนมที่โป่งๆอ่ะ
วิว
เออนั่นแหละอาทิตย์หน้าอาทิตย์นี้แม่ค้าหยุดเยอะว่ะ
โอ้ยอะไรอ่ะนี่
อืม
นี่
เออ มะละกอเหลืองนี่วันเนี้ย
อืม
ไอ้นิ้ว
เออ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 
นี่
โอ้ยอยากได้พัดลมจังเลย
อืมร้อนมากอ่ะ
ฟอนฟอน เอาพัดลมแม่ลงมาให้หน่อยสิในห้องแม่มันไม่ร้อนหรอกไม่ต้องเปิดให้น้องหรอก
ไม่เอา
น้องเดี๋ยวพ่อลงมาแม่ให้เสร็จก่อน
ไม่เอา
แม่ขูดนี้เสร็จก่อน
เออแม่ขูดนี่ให้เสร็จก่อน
ยังไม่ร้อนเนี่ย
มึงกินส้มตำได้มึงหัดกินส้มตำแล้วบัดที่เนี้ย
เอาว่า
ไม่เห็นหรอก
เออเสียบที่หู เหงื่อพักเลยแม่เนี่ย
ไม่ตกแล้วกูว่าแดดออกแล้วนะ
น่ะ ที่ข้างนอกก็ดีเหมือนกันนะ ไม่จะเอามุมนี้
เอามุมนี้แหละได้แล้วมุมเนี้ย
เปลี่ยนมุมใช่ไหม
อืม
เออ
แต่ว่าจะไปทำไมนะเว้ย
เออเออ
นี่
เออเออเออ พูดอะไรแล้ว พูดอะไร
ไม่
ต้นกล้าเอ้ยบอกต้นกล้าอย่าวิ่งนะแม่ตีนะแม่พูดไม่พูดเล่นนะก่อน เดี๋ยวแม่ซัดจริงนะ
เอ้ยน้ำเมา
นี่ไงตัวที่วิ่งอยู่บนบ้านเนี่ยลงมาแล้วน่ะ
คนหรือหมา
หมา บางทีมันหยอกกันอ่ะ
หยอกกับคนเหรอ
หยอกกันสองตัว
นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่ อยู่นี่
เอา ไม่ โอ้ยประกาศ
เออ ไม่ต้องแครอทก็มีสีสันแล้วเนี่ย
แล้วว่า จะ เนี่ย
ถ่ายนี่ถ่ายเห็นคนข้างกับข้าวด้วยนะเนี่ย โอ้
ถึงจะตีให้นะดอนนะ
โอ้น่ากินเลย เนาะพี่หนาเนาะ
อืมอืม
โอ้
เออนั่งเฉยๆนั่นอ่ะ
ดอนนั่งเฉยๆดอน มะม่วงใส่ด้วยเหรอมะม่วงผลวางข้างๆเอา
ไม่เอา
อืม
เอา เนี่ย
นี่ยำมะม่วงกับ
ไม่เอา
ยกช่องดีกว่า
ไม่เอา เนี่ย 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 ไม่เอาเนี่ย
เอากะทิสดแล้วคนเรากะทิแต่เช้า
เออกะทิสด เท่าไหร่กะทิโลเท่าไหร่
มันนั่นเนี่ย
โล75
มันนั่น
อะไรเดี๋ยวหนูก็เอาใส่ข้าวต้มอยู่แล้วแบ่งเอา
อืม
เราไม่ได้ทำแบบโลขนาดนั้น
อืมหน่อยเดียว
เราทำแค่แบ่งเอา
คนละถ้วยพอ
เบเบ้
คนละถ้วยกี่คนวะเนี่ย 7-8 คน
เนี่ย
หม้อหนึ่งอะไป
เออ
ทำไปเถอะ
มาหน่อยมา นิ้ว เนี่ย
ตำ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 ด้านตำ
นี่
เออเดี๋ยวจะตำละเดี๋ยว
นี่
ให้แม่ไก่ตำ
นิ้ว แม่แม่
ตำส้มตำแล้ว
นี่
เออ
นะคะ
เอออย่า
ไอ้
เออให้แม่ไก่ตำก่อน
ใส่พริกสดไหมเอาพริกสดเนาะ
พริกแห้งไม่เอาพริกสดอ่ะ
ไม่อร่อยใช่ไหม
แม่เมา
อื ม
ไม่
อะไรอ่ะ
นี่ จะเบา
มันไม่แน่นมันจะไม่กรอบเลย
แม่
ตากมาใหม่ๆก็กรอบ
แม่ ปอด เมาเนี่ยเมา
เอาเผ็ดๆไหม
อืมเผ็ดเผ็ดเนี่ย
กินเอง
ใช่
ไม่ต้องเผื่อยายตีแล้ว
อืม
ก็มัน นิ้ว เนี่ย
ถ้าแกคิดได้แกคงจะบอกโอ้เป็นบ้านในไก่นั่นแหละหนา
นิ้ว เนี่ย ฮ่า เอาไป
ตำเลย
เอา นี่ไม่เอ้ยนี่ เอ้ย
ใส่ไป
เอาไป
เอาน้ำตาลหนูไว้ไหนอะ
ดู
หนูเอามาเอาน้ำตาลที่ไหน
มายัง
เนี่ยนี่ จับ
ยังใช่ไหม
อืม
เฮ้ยเร็ว
ร่างกาย เดี๋ยวน้ำตาลปิ๊บในมาใส่
นี่ไม่
มา
มา เก็บบัง เก็บ
เสียง
เสียงส้มตำ
กระเดือกกับ
เสียงส้มตำ
เนี่ย แม่ เอา
เบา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 
เบาๆมันเบาไม่ได้แล้ว
เอ้ย เร็วเร็ว
อะไรนะเขาเรียกอะไรแล้วองค์ลงแล้วว่าไม่ได้แล้ว
เร็ว
องค์ลงแล้วมันเบาไม่ได้
องค์ลงแล้วเบาไม่ได้
เสร็จแล้ว
เออองค์ลงเบาไม่ได้แล้ว
เบาๆว่าสั่น
เอ้ย เจ้าจะไม่
ไม่เดี๋ยวมีดเอามือ
นี่
มีดมันคมนะด้านมึงเฉือนมือมึงมาแล้วนะ
โม
มีดมันจะเอามือ
นี่ ยู ตา นี่ยู
มะนาวเหลืองแล้วค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บมาอีกมีมะนาวที่บ้าน
เดี๋ยว
ยู นี่ เอ้ยน้ำเมา เอา
ไม่เปรี้ยวค่อยใส่ใหม่
ไม่
ท่านพี่อยู่ไหนพี่ไหน
อยู่ในนั้น
เก็บบ้านนี่
โอ้เดี๋ยวนะ
นี่
ครับ
นี่
ปลาหน่อยหนึ่งมาน้ำปลาหน่อยหนึ่ง
เอาป่ะ
น้ำปลาหน่อยหนึ่ง
นี่
เอานั่นไว้โรยไว้โรยใส่ไว้โรย
นี่โรยข้างหน้าเนาะ
เออ
นี่ เก็บ
หอยน่ะเอาไว้โรย
นี่ป่ะ
โรยเอาเนาะ
เออโรยเอาไม่ต้องตำ
ไอ้นี่
โอ้โหหล่นหมดหล่นหมด
แต่มันโรยหมดเลยแหละ
ดอนดอนดอนครับดอน
โอ้ย
ดอนครับ
น้ำตาลจะเหม็นนะ
เอาหน่อยนี่
ใส่ไปแล้วนะ
ใส่นิดนึง
เหรอ
จะเค็ม
ดอนพอ
นี่
เดี๋ยวไก่ชิมก่อนนะ
แม่แม่เนี่ยไม่เอา ไป อยู่ไอ้
ขนมจีนไม่ต้องใส่นะหรือว่าใส่
ไม่
บัด
ไม่
นิ้ว เอาละ ดู เก็บไปก่อน
อันนี้ไม่ต้องตำเลยเนี่ย
ไปนิ้ว
คลุกเอา
ปะ เร็ว
ใส่ให้หมด
บุกเก็บ
เออ
เนี่ย
เรากินไม่หมดหรอก
เอาปะปะปะ ปะปะ
อ๋อ
นั่นน่ะตำแล้วก็กองใส่ในนั้นน่ะไก่
เนี่ย
จัดจานแบบมันมีน้ำพี่หนา
เอ้ย
มันเป็นน้ำ
นี่ มา เนี่ย กับมี
โคกดังกุ๊บกับกุ๊บกับเลย
นี่ กัน วัด เนี่ย
เออไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
ไปไปไป ป้อนดูเพื่อนดีๆเออเออต้นกล้าดูเพื่อนดีๆนะ
นี่
ว่าเล่นข้างล่างก็ได้นะ
ต้นกล้าเลอะซะขนาดนั้นเลยนะโดนเลอะเหมือนคนโตเลยเนาะ
จ้าจะพาน้องวิ่งลงมาข้างล่างเลย จ้านอนอ่ะ
อยู่เหรอ
อยู่
ไปออกไปข้างนอกไม่ใช่เหรอ
ไปเมื่อไหร่เมื่อกี้ไปซื้อกับข้าว
อะไร
ไปตักตำ ของมันอยู่
เอาจัดจานเลยงะ
จัดจานเนาะไม่อันนี้ไง ทำให้มันสวยๆ
จัดสองจานเลยแบ่งให้คนบนบ้านด้วย
ให้มันสวยๆมะม่วงเอากองไว้ข้าง
ฝานมะม่วงดิ โอ้ยฝานเอาสิ
แบบไหน
ฝานเป็นแว่นเป็นแว่นไปน่ะ
อย่างนี้เหรอ
เออ
ใครจะกินกลับวะเนี่ย
เออกินไปเถอะ พอแล้วก็เอาเป็นลูกใส่ไปวางไป
มึงกาเอ้ยมึงอย่างนี้เนี่ยไอ้ดอนทำตามเนี่ย กูว่าหน้าหักแน่เลย อันนี้จานเราจะกินไง
ขึ้นไปทำไม
โอ้โห
พี่ขึ้นไปดูทีวี
ส้มตำ แค่นี้ก็พอละจานเนี่ย กินไม่หมดหรอก
พอ
เอาให้มันสวยงามเฉยๆ อันนี้ก็ไม่ต้องตัก
ไม่ต้องตักใครจะกินเอาไม่ตักเอา เออเอากุ้งโรย
เราไม่ได้ เขาไหลแล้ว ไอ้กายไอ้ดอนโดนเขาไหลแล้ว
พอ พอ
นี่
เอาอันนั้นนะเอาถั่วโรยเอากุ้งโรย เอาอันนั้นโรยหอย
นี่ตำอะไรคะ โอ้
ดอนดอนดอน เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
วางนี่เนาะ
เออ
ไม่เห็นถั่วแล้วเอ้ยไม่เห็นส้มตำแล้วค่อยคลุกเอาใช่ไหม
อืม อยากกินอะไรก็คลุกอ่ะ
อะไร
หอย
ที่บ้านขึ้นไปแล้วนะได้ละแม่
ว้าว หอยดองพอละ พอ ต้นกล้าเว้ยต้นกล้านั่นน่ะ
นะทีนี้มึงใช้ช้อน มึงใช้ช้อนตักใส่ปากแล้วมอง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 มาทางนี้ด้วยนะ
เก็บก่อนนะคะเก็บอุปกรณ์ก่อนค่ะ มีของหวาน
เออเออ
โอ้โห วันนี้
อืม
แม่ค้าขายอะไรคะเนี่ย ขายส้มตำเหรอ ช้อนก็ยังไม่มีแม่ในมือนี่แหละ
เออเออกูเห็นช้อนชูรสไปไหนวะ
นี่ไงมีแต่ชูรส
นั่นน่ะนั่นน่ะช้อนอะไร
ตาล
โอ้โห เออนะ ตักเออ
บอกลงมาข้างล่างพวกพ่อนพิมพ์พวกมึงลงมาอยู่ข้างล่างเลยมาเอาน้องลงมาด้วย
มันจะเสร็จ เออเสร็จแล้วบอกเอาลงมา
เอาลงมาเร็วๆ
เอากินดิ
คำหนึ่งนะ
เออคำเดียวพอเออ
ชิมกัน
ต้องรอ